สวัสดีครับ นี่ วันนี้เราจะมาเก็บน้ำมิ้มไว้กินเองครับ นี่ หัวน้ำเต็มๆ เลย อยู่ในช่วงโควิด บ่ได้ไปขายของตลาดนัด ก็ไปหามาเก็บไว้กินเองครับ บ่ได้ขายเด้อครับ รังนี้ เพราะเพิ่งจะได้มารังน้อยกับรังนี้ เพราะนอกนั้นขายหมดแล้ว มาครับ เก็บน้ำผึ้งไว้กินกัน น้ำมิ้มไว้กินกัน ผมว่า เขาเอิ้นว่าหยังวะ โอ้ ยังกัดเนาะ หมด คุณค่าทางโภชนาการครับ รังน้ำมิ้มในส่วนตัวของผมก็ ผมคิดว่าน่าจะเยอะกว่าน้ำผึ้งอยู่เด้ครับ เพราะว่ารังเขามันเล็ก กว่าจะสร้างรังได้เนี่ย รังน้ำเต็มๆ ที่เราเก็บมา เบิ่งเลยครับ รังนี้ไม่ได้ขายนะครับ เพราะจะเก็บไว้กินเอง ส่วนตัวชอบมาก เพราะน้ำมิ้มเนี่ยจะหวานกว่าน้ำผึ้ง น้ำมิ้มจะมีรสหวานกว่าน้ำผึ้งนะครับเด้อ ตั้งแต่ผมกินมานี่ น้ำมิ้มออกจะหวานแหลม น้ำผึ้งเขาจะหวานนุ่มๆ ตอนนี้เราขอเก็บไว้ทานเอง เพราะหัวน้ำเต็มๆ น่าจะได้อยู่ประมาณเกือบขวดละครับ เพราะว่าเยอะมาก หนักเลยครับ เอาวัดกันที่น้ำหนัก 1 กิโลก็เท่ากับ 1 ขวด นะครับ นี่เป็นผลของโควิดที่เราได้ไปหา ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ได้ไป ผมขอชิมดูก่อน จุบจับ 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 ละมุนละไม พอแล้วครับ น้องครับก็เอาเข้าใบ <laughs> ขอบคุณครับที่เบิ่งจนจบคลิปวิดีโอที่ผมอัดมา